ผม มาซ้าย มาซ้ายอย่างโจ่งแจ้ง ดันขึ้นไป ดันครับ โคนไป เม็ดไป นั่นแน่จะทิมไว้ให้ทิมก็ทิมมาอยากทิมทิมมา ดันครับดันครับ ขยับครับขยับ กินแล้วไปแล้ว กินแล้ว ม้าพิ้ว ดันครับดันครับ กินเข้าไป กินเข้าไป นั่นแน่ มาพิวครับ กินเข้าไป กินครับ มันลงจงซะเหลือเกิน ต่อไปไม่ต่อครับ กินเข้าไป ไปครับโคน นั่นแน่ จอหน้าขุนนิดนึงตกใจเล่น เฮ้ยหนีเว้ยเฮ้ย โอ้อยากกินว่ะ อ่ะมาครับ ด่านขึ้นไป กินครับผม กินเว้ย กินครับ กินเบี้ยตัวนี้ซินนะ อ่ะผมลุกตัวนี้ก่อน ลุกเข้าไป แทงครับผม แทงมา กินเข้าไป หนีดิครับรออะไรล่ะ น้ำนะเขาโดดกินอะไรเราได้ปะ ไปครับ ได้ขึ้นไปน่าจะรอดอยู่ นี่ครับนี่ครับ อ้าวไม่ยอมกินไม่ยอมกิน ลูกครับไม่ยอมกินเหรอ ลูกทีหนึ่งตายไหมวะ ตูม ผมอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มาขึ้นมาขึ้นโคนไป เบียร์ไปเลยครับ ดันครับผม ดันครับ บายเหลือจอไว้ เต็มชิ่งแล้วเต็มชิ่ง ดันขึ้นไป ชักหนีครับชักหนี ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป มาขึ้นไป ไปครับโคน นั่นแน่นี่ก็ต้องหม่ำแล้วแหละแหมอุตส่าห์ดันขนาดนี้ ดันครับ โอ้ไม่ยอมกินเว้ย ไปดันตัวนั้น แทงเข้าไปครับ แทงใส่โคน เฮ้ยเอาโคนกินเลยเหรอเพื่อนกินเข้าไป เอามาหม่ำ ใจไปเลยก็ได้นะฟันแม่งเลย ใจครับใจกินเข้าไป เดี๋ยวม้าเราพิวได้ท่านผู้ชมพริ้วพริ้ว เม็ดเขาขาดอยู่นะครับ จิ้มเม็ดครับ เฮ้ยผมลุกกินเรือได้นี่หว่า อุ้ยจิ้มเม็ดเอาเซ็งเลยไม่เป็นไรครับ ยึดพื้นที่ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวเอาเม็ดไปแทงโคนก่อน แทงโคน กินครับ โอ้โหแม่งเลย แทงเราหนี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 อย่างนี้ต้องหนี ไปครับโคน ปิดประตูปิดประตู มาทำไรปิดประตู ผมจะลุกกินเรือเขาท่านผู้ชม คนเขาไม่หนีฟันแน่เลยครับ เดี๋ยวเราจะฟัน เรือจะลุกแล้วนะ อ่ะกินเข้าไปครับ ลุกเข้าไปลุกเข้าไป กินเบียร์ หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ จะกินเบียร์ฉันจะกินเบียร์ ดันขึ้นไปครับ โคน นั่นแน่ อย่าตัวนั้นแหละ หงายเข้าไปครับ ไงยอมเสียเรือแต่ว่าตำแหน่งเราดีกว่าเห็น กล้าหรอพี่กล้าหรือ ไม่กล้ามั้ง เม็ดกระจุยนะครับบอกเลยเม็ดกระจุย เราจะกินเม็ดแล้ว เม็ดหาย กินเข้าไป บังทำไร บัง โอ้โห ท้ายที่สุดก็ทนไม่ไหว กินครับกินครับกินที่หมด ฮะ โอ้เอาเบียร์ไว้ให้เดี๋ยวจะลุกกินเรือเราดันขึ้นไปอย่าเพิ่งใจเย็น กินโคนแล้ว ดันขึ้นไปก่อนครับ ยังทำอะไรเราไม่ได้ เดี๋ยวเราลุกให้ขุนเขาตกลงไปก่อน ลูกกรหนึ่งดอกตึงตึง ไปละ ไปละโคนฉันไปแล้วจะลุกกินเรือแล้วนะครับ ถ้าจริงๆลุกจนให้ลุกให้จนเลยก็ได้นะเนี่ยท่านผู้ชม ลุกจนเลยนะเนี่ยพูดเป็นเล่น ต้มขอบคุณครับ